ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะวันนี้วันอังคารที่12มกราคมนะคะ64วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่สั่งให้ทำตั้งแต่เมื่อวานคือแบบฝึกหัดที่6.2นะคะในหน้าที่เท่าไรเอ่ยหน้าที่36หนะคะหน้าที่36แล้วก็หน้าที่37เนะคะเรามาดูหน้าที่36ก่อนเลยหน้าที่36 นะคะข้อที่1เขาบอกว่าสร้างเส้นตั้งฉากตามข้อกำหนดหนึ่งย่อยเขาให้สร้างส่วนของเส้นตรงจอจานฉอชิงแล้วตั้งฉากกับส่วนตั้งฉากกับเส้นตรงบอใบไ,ไม้อไปอปลาเห็นไหมเขาให้มาเส้นตรงบอใบอไม้ปอปลาแล้วก็จุดฉอชิงมาแล้วก็สร้างเส้นให้มันทำไมคะตั้งฉากนะคะก็จะได้ดังรูปในข้อที่1ที่คุณครูทำให้ดู ะะต่อไปเรามาดูข้อที่2ข้อที่2องเขาบอกว่าสร้างส่วนของเส้นตรงส่วนของเส้นตรง NL ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MP เขาให้ส่วนของเส้นตรง MP มาละแล้วก็ให้จุด N อยู่ที่บนส่วนของเส้นตรง MP แล้วก็สร้างจุด L มาอยู่ซ้ายอยือขวาก็ได้อ่ะอันนี้เราจะให้อยู่ทางขวามือก่อนก็ได้ โดยตั้งฉากนะนักเรียนตั้งฉากนะคะก็จะได้จุด L ตรงนี้ออกมานะคะถ้าสมมุติเราไม่สร้างให้อยู่ทางเส้นทางขวามือเราสร้างให้อยู่ซ้ายได้ไหมได้ลบออกก่อนนะก็คือความยาวพอประมาณนะคะแล้วก็ให้ตั้งฉากแล้วก็เป็นจุด L ส่วนของเส้นตรง NL เห็นไหมคะให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MP ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่า,สร,าส,สร้างส่วนของเส้นตรง AE เขามีให้มา AE นะคะ AE จนเึงนตรง AE ให้สร้างให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง KM ที่จุด S อ่าเราก็ต้องสร้างเส้นตรงมา1เส้นส่วนของเส้นตรงมา1เส้นนะคะโดยให้ตั้งฉากกันด้วยนะตั้งฉากกับอะไร ส่วนของเส้นตรง ae นะคะ km เนาะตัดกันที่จุดลายมีจุดตัดเห็นไหมมุมนี้ต้องเป็นมุมอะไรคะมุมฉากนักเรียนใช้เครื่องกลมวัดเป็นมุมฉากนะคะที่จุด s นะคะก็จะได้ดังรูปข้อที่3ต่อไปเรามาดูข้อที่4ข้อที่4เขาให้เราสร้าง เส้นตรงอ่าอ e ันนี้แทนสัญลักษณ์เส้นตรงเส้นตรงใบไม้ยอยักตั้งฉากกับเส้นตรงวอแหวนสอสลาที่จุดกอไก่อ่าเขามีเส้นตรงใบไม้ยอยักและเหลือเส้นตรงวอแหวนสอสลาให้ตั้งฉากนะแล้วก็สร้างเส้นให้ตั้งฉากแล้วก็กําหนดจุดวอแหวนสอสลานะคะเกิดจุดตัดขึ้นมาคือจุดตรงกลางตัวนี้เกิดจุดตัดนะคะ อ่าเกิดจุดตัดก็คือจุดที่จุดอะไรจุดกอไก่นะคะโอเคข้อที่4ผ่านไปนะคะต่อไปต่อไปเรามาดูข้อต่อไปหน้าที่เท่าไหร่37นะคะหน้าที่37ข้อ2ใหญ่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้นักเรียนทำไมคะ เียนตรวจสอบเส้นตรงลังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่อันนี้ครูก็อธิบายไปแล้วในหนังสือเรียนเพราะเหตุใดใส่เหตุผลด้วยถ้าตั้งฉากการให้เขียนแสดงการตั้งฉากนะคะอ่าอันนี้เส้นตรงอันนี้ตั้งฉากกันไหมนักเรียนดูสิเส้นตรง c d c กับเส้นตรง f e ตั้งฉากกันไหมคะไม่ตั้งฉากกันเลยอ่าดูไม่ตั้งฉากเพราะอะไรเพราะเส้นตรง c d ตัดกับเส้นตรง ef ที่จุด h แล้วไม่เป็นอะไรคะนักเรียนไม่เป็นมุมฉากนักเรียนลองใช้เครื่องวงกลมวัดได้เลยมันไม่เป็นมุมฉากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ตั้งฉากกันนะในข้อที่1ต่อไปข้อที่2มีรูปเส้นตรงอะไรคะ ik IK กับเส้นตรง MO ตั้งฉากกันไหมอ่าตั้งฉากกาันที่จุดอะไรจุดอ่าอ่ามันตั้งฉากกันนะคะ MO เส้นนี้เส้นตรง MO ตั้งฉากสัญลักษณ์แทนสัญลักษณ์เลยตั้งฉากนะคะกับเส้นตรง IK เพราะอะไรเพราะเส้นตรง MO ตัดกับเส้นตรง อะไรคะ ik ที่จุดลายจุด r เป็นมุมอะไรเป็นมุมฉากอ่นักเรียนใช้เครื่องมืกลมในการวัดได้ไดนะคะอ่าต่อไปต่อไปข้อที่3ข้อที่3อันนี้เราอ่านสัญลักษณ์มันมีลูกศรไหมไม่มีมันเป็นคือส่วนของเส้นตรงนะคะส่วนของเส้นตรง pq กับส่วนของเส้นตรงอะไร tv นะคะ มันตั้งฉากกันไหมดูแล้วไม่น่าจะตั้งฉากนักเรียนใช้ใช้เครื่องมืกลมวัดก็ได้นะที่ตรงกลางตรงนี้นะคะใช้เครื่องมืกลมวัดได้เลยมันไม่ตั้งฉากกันเนี่ยนักเรียนใช้เครื่องมืกลมวัดจากในสมุดนักเรียนได้เลยนะคะอ่ะอันนี้ไม่ตั้งฉากก็เลยสรุปได้เลยว่ามันไม่ตั้งฉากกัน PQ ส่วนของเส้นตรง PQ ไม่ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง TV เพราะส่วนของเส้นตรง PQ ตัดกับส่วนของเส้นตรง TV ที่จุด ที่จุดลลยจุด Y ไม่เป็นมุมฉากเห็นไหมนักเรียนวัดนักเรียนเขาจะรู้ว่ามันไม่เป็นมุมฉากมันมีมุมแหลมอีกด้านหนึ่งมันเป็นมุมป้านมุมแหลมอันนี้มุมป้านด้านนี้มุมป้านด้านนี้มุมแหลมอ่าด้านนี้มุมป้านแล้วก็ด้านนี้มุมแหลมเห็นไหมมันไม่ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะจึงไม่ตั้งฉากกันนะ2เส้นนี้ต่อไปเรามาดูรูปที่4รูปที่4ก็ส่วนของเส้นตรงอะไรคะ QR กับ N P าเรามาดูซิ Q R ทำไมตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง N P เพราะอะไรเพราะว่าตัดกันที่จุด S เป็นมุมฉากาเราใช้การวัดเห็นไหมตัดกันเป็นมุมฉากจริงๆด้วยนะคะทุกด้านเลยนะคะเป็นมุมฉากต่อไปเรามาดูข้อที่5ข้อที่5ของเราข้อที่5อันนี้เรา อ่านว่าอะไรเนี่ยลูกศรด้านเดียวรังสีรังสี B D กับรังสี E G ตัดกันเป็นมุมฉากไหมเอย่ยตัดกันเป็นมุมฉากใช่แล้วตัดเป็นตัดกันเป็นมุมฉากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นตรง B D อ่าเส้นนี้นะคะตัดกับเส้นตรง EG ที่จุดลายจุด K เป็นมุมฉากนะคะเป็นมุมฉากนักเรียนก็ใช้เครื่องวงกลมในการวัดได้นี่ไง นะคะเป็นมุมฉากนะคะอ่าโอเควันนี้เราก็จะจบการเฉลยแบบฝึกหัดในหน้าที่36และก็37นะคะก็นักเรียนก็ใครที่ยังไม่ได้ทำหรือทำผิดก็แก้ไขลบให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่งคุณครูตามรายส่วนตัวนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ส่งงานทำงานให้ครบนะคะวันนี้คุณครูก็ สอนออนไลน์เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ